ขออนุญาต ถอดแมสนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยถึงการวิธีกินยา วิธีใช้ยา ใช้ยาที่รักษาโรคไข้หวัดทุกวันนี้นะครับ เขาจะกินกันยังไง วิธีกินวิธีใช้ วิธีกินวิธีใช้นี่ก็คือหนึ่งละเราต้องกระทุ้งพิษก่อนโดยใช้ยาห้าราก เว้นไปสามสิบนาที กินยาแปรไข้ ยาแปรไข้ก็จะเป็นจันทลีลา แล้วยาครอบไข้ก็ มีหลายตัวนะครับ เลือกใช้เอา แต่หมอแตงนี่จะใช้ยาแก้ไข้หวัด ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ เพราะว่า หนูกระท่อมปัญญาของหมอแตงนะครับ อันนี้คือ ขวดน้ำเพื่อให้คนป่วยนี่ ไม่ใช่คนป่วย ญาติคนป่วย นำขวดน้ำมาตั้งไว้เพื่อแลกกับยาของหมอแตง เราก็จะ ทำระบบนี้นะครับ เพื่อแจกจ่ายน้ำยาสมุนไพร ให้คนที่เขา เดือดร้อนให้คนที่เขาติดเชื้อ แล้วก็นำไปรักษาไปกินไปใช้ เผื่อบางทีจะช่วยบรรเทาหรือว่าให้หายได้ก็ ยิ่งดีนะครับ วันนี้หมอแตงก็ มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าต่อให้ฟัง คือพืชสมุนไพรตัวนี้ก็สามารถแก้ไข้ตีโทษได้ ไข้ตีโทษ ตีโทษหมายความว่ายังไง ลักษณะการแพทย์แผนไทยนี่มีอยู่สามนะครับ สามนี่คือตี หนึ่งคือเสมหะ สองคือปิตตะ สามคือวาตะ เสมหะคืออะไร เสม เสมหะก็คือสอเสมหะที่อยู่ คอ อยู่หน้าอก แล้วก็อยู่ท้อง ตัวนี้ถ้าพิการหรือ ไม่หย่อนไป มันก็จะทำให้เราท้องผูก ทำให้แน่นหน้าอก ทำให้หายใจไม่สะดวกนะครับ ทำให้มีเสลดที่คอ สอง อ่า สองนี่คือปิตะ ปิตะคืออะไร พัทธปิตะ อภัทธปิตะ แล้วก็กำเดา ก็คือ ความร้อนในร่างกายนะครับ ทั้งหมดเลย ระบบย่อย น้ำดี แล้วก็ระบบย่อย แล้วก็ความร้อนในร่างกายนะครับ พูดคุยกันแบบย่อยๆ ย่อยๆ ทีนี้ ส่วนลม ลมคืออะไร ไทยวาตะ สัตตกวาตะ แล้วก็สุมนาวาตะ สามตัวนี้นะครับ ทีนี้ไข้ตีโทษนี่ก็คือ เป็นทุกอย่างเลยในร่างกาย มีอาการต่างๆ อย่างเช่นตัวร้อนขึ้นสูง แล้วก็ ตัวเย็นด้วย ก็ได้ คือสะบัดร้อนสะบัดหนาวพูดง่ายๆ แล้วทีนี้ก็ มีหวัดด้วย นี่คืออาการของไข้ตีโทษ วันนี้หมอแตงก็จะนำเสนอยาสมุนไพรตัวที่แก้ไข้ตีโทษ ก็คือแก้ไข้หวัดนั่นเองนะครับ แก้ไข้หวัดนี้คือตัวไหนมาดูกันครับ ตัวนี้ก็จะเรียกว่าหญ้าปากควาย มีลักษณะเป็นยังไง ก็ อันนี้มีสี่นะครับ นี่ดูชัดๆ จะมีสี่อันนะครับ พอเราลูบลูบดูเนี่ยมันจะสักๆเหมือน เหมือนเหมือนฟันควายข้างข้างข้างล่างนะครับ แล้วใบของเขาก็จะเป็น อ่าเป็นใบอย่างนี้นะครับ ถอนมาให้ดูทั้งต้น เห็นไหมครับ คืออย่างนี้ใครที่เขาไปเห็นแล้วเขาก็จะบอกว่า โอ้ยเป็นยาด้วยเหรออย่างนี้ไม่ไม่เคยเจอ ทีนี้ลักษณะอย่างนี้นะครับเอาไปเลยครับหนึ่งกำมือ ถอนได้เยอะแยะเลยตรงนี้ ตัวนี้ใช่หมดเลยนะครับเนี่ย ถอนเราได้เลย นี่นะครับ เราได้มาแล้วหนึ่งกำมือแล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับ เอาพวกกาบพวกอะไรพวกนี้ออกก่อนแล้วก็ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ม้วนๆหนึ่งกำมือเราก็จะประมาณนี้แหละ ทีนี้เราก็ต้มในน้ำ ประมาณสักสองแก้ว ต้มเดือดสักสิบ ถึงสิบห้านาที แล้วก็เอามาดื่มพอดื่มแล้วมันก็จะ บำรุงธาตุบำรุงร่างกายแล้วก็แก้ไข้ตีโทษ แล้วก็ ช่วยย่อยได้ด้วย เห็นไหมว่า ควายนี่มันเคี้ยวเอื้อง แล้วมันก็จะ ย่อยนะครับ คนที่อาหารไม่ย่อยพออาหารย่อยดี โรคภัยที่มากับเรื่องอาหารบูดเน่ามันก็จะสลายไป ตัวเราก็จะไม่หมักหมมในเรื่องของอาหาร กินครั้งละหนึ่งแก้วนะครับเช้าเย็น หรือไม่ก็ถ้าเกิดมีไข้หนักก็กินทุกทุกๆสามชั่วโมงได้เลยหรือจะกินแทนน้ำเลยก็ได้ นะครับกินแล้วไก่ช่วงไก่เศร้าด้วยพี่น้อง